สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ก็มีเรื่องราวที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ก็มีคนคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อยู่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะ เขาชื่อย่อๆก็คือกทผ.นะครับผมก็อยู่ๆก็ไม่รู้ ปีหาสาตานตนใดนะครับ ไปเข้าสิงและเข้าพิมพ์ข้อความในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ว่า เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรี แทบทุกสาย เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสาย ผมบอกนะครับวันที่ 31 ธันวาเราควรจะโพสต์เรื่องราวดีๆ นะ ให้กับคนได้อ่าน เข้าใจปะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรแบบนี้ ไอ้คนคนนี้แม่งโพสต์ว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2506 เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสาย คือฟังแล้วเป็นยังไงครับ คนฟังนะคนอ่านปุ๊บผมคิดเลย ถ้าเป็นผมนะผมคิดว่ามึงด่ากู กูขับขึ้นทางด่วนฟรีไงเพราะว่ารัฐบาลแม่งให้ฟรีไงกูก็ไม่ได้แบบปืนจ่อหัวรัฐบาล เข้าใจป่ะ มึงควรจะด่ารัฐบาลไม่ใช่ด่ากู นะความคิด แวบแรกเป็นอย่างนี้เลย เป็นยังไง ผู้ว่าการทางว่าไง นายสุเชษฐ์เหล่าพูนสุขไอ้เหี้ยแม่งหาเรื่องมาให้กูส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่านะครับก็เรียกไอ้พนักงานคนนี้มาถาม ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ไอ้พนักงานนี้บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ปกติไปด่าใครอะไรไปก็ทั้งแล้วแหละไปโพสต์คนนู้นก็จะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> เพียงแต่ตั้งใจจะสื่อในพื้นที่ส่วนตัวคือไม่อยากให้ใครรู้เอ้ามึงโพสต์ใน Facebook มึงบอกจะสื่อในที่ส่วนตัวมันยังไงวะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มันมีการจุดพลุ ทำให้สุนัขตกใจวิ่งขึ้นมาทางด่วนเป็นประจำทุกปี เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ นี่มึงไม่ได้พูดถึงหมานะมึงพูดถึงคนนะ ใช่ป่ะเพราะหมาเนี่ยมันขึ้นทางด่วนฟรีอยู่แล้ว หมามันไม่ได้ขับรถ มันไม่ได้รถขับ มันนึกจะเดินมามันก็ด่ามันฟรีอยู่แล้วมันไม่ต้องเทศกาลส้นตีนส้นมืออะไรเลย เข้าใจไหม ปรากฏว่าภาคทันไป ภาคทันก็ไม่มีอะไร เป็นข้อหาที่กระจอกแต่มีกระจอกกว่านั้นก็คือว่ากล่าวตักเตือน แล้วก็ภาคทัน ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ตั้งกรรมการสอบจะสอบทำไมวะก็ภาคทันไปแล้วไม่ต้องสอบอะไรหรอกสอบก็น่าจะสอบจิตเวชมากกว่าว่ามีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาทางบ้านไหม มีไหมมีปัญหากับผัวเมียเมียไม่รู้คนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายแต่แว่วๆเป็นผู้หญิงมีปัญหากับลูกไหม มีปัญหาอะไรเก็บกดดันอะไรไหมก็ต้องตรวจสอบ ทางจิตเวชมากกว่า นะครับผม และผู้ว่าก็บอกเสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษผู้ใช้บริการและประชาชนด้วย ขอโทษด้วยนะที่โดนด่า ปรากฏว่าไอ้พนักงานสาวอ๋อผู้หญิงพนักงานสาวก็บอกโพสต์ใหม่อีก ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุจากว่ากรณีที่ข้าพเจ้าโพสต์ข้อความเกี่ยวกับสุนัขขึ้นทางด่วนฟรีนั้น ข้าพเจ้าชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาที่หมายถึงผู้ใช้บริการพิเศษแต่อย่างใด พวกกูกินหญ้าหรือไงวะ ฮะมึงนึกว่าพวกกูกินหญ้าเหรอ ฮะกูกินหญ้าใช่ไหม มึงบอกไม่ได้เกี่ยวอย่างใดโอ้กูเข้าใจผิดกูแม่งโง่โง่จริงๆกูอ่านไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่า31 ธันวาคม 2566 วันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสายเขาบอกว่าหมาเขาไม่ได้บอกว่ากู โอเคกูขอโทษ กูผิด นะ หมายถึงสุนัขที่วิ่ง เป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นเทศกาลมีจุดพลุในวันปีใหม่เป็นต้นมีสุนัขเกิดจากการตกใจจากเสียงพลุเตลิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าขออภัยกับผู้ใช้บริการทางพิเศษที่โพสต์ขอให้เกิดความไม่พอใจและทำให้ผู้บริการ ทางการพิเศษเข้าใจผิดข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่ไม่ดีและก็ขอโทษมาณที่นี้อย่างจริงใจและจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้แบบนี้อีกขอโทษค่ะ ก็แทนที่มันจะทำเรื่องราวดีๆโพสต์เรื่องราวดีๆ ต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่มึงก็ซวยเลยโดนผู้ว่าการทางเรียกไปด่า ครับผมแล้วต้องมาขอโทษขอโพยนะ คือ การขอโทษนะ ก็อย่าแถ ขอโทษก็ขอโทษค่ะ ที่ได้โพสต์ไปอย่างนั้นก็เพราะแบบไม่พอใจเพราะว่าเนี่ยเงินมันหายไปเยอะเลย อยู่ๆรัฐบาลมาประกาศว่า ให้คุณขึ้นฟรีโอ้โหเงินไปหายเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านเลยแทนที่การทางจะเก็บเงินได้ ก็เลยไม่พอใจก็เลยโพสต์ไป ก็ทางนั้นเองเพราะเครียดและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ไปไหนไง กูต้องอยู่ บนไอ้การทางเนี่ยแทนที่จะไปเที่ยวไปเขาดาวกูต้องมาอยู่ตรงนี้กูก็เครียดไงเครียดก็ไม่รู้จะทำอะไรกูก็โพสต์ไปไงแล้วช่วงนั้นมันวูบไงไม่รู้ผีหาซาตานตัวไหนมันแวบเข้ามาแล้วมันก็มาบังคับให้เอามือโพสต์เข้าไป เอาอย่างนั้นจะดีกว่าเนาะอย่าแถเลย โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมจะบอกให้นะครับโซเชียลนะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram อะไรก็อย่างมันมีทั้งคุณและโทษ อยู่ที่เราจะเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราไหม การที่ทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียก็มาโพสต์ใน Facebook ให้คนอื่นเขารู้ทั้งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเราเองไปด่าผัวปรากฏว่าพักเดียวผัวแม่งมากราบตีนมาอีอ๋อมาเอากันเสร็จปุ๊บก็รักกันเหมือนเดิมแต่ก็ด่าผัวไปละให้ชาวบ้านเขารู้ไปละ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเราควรจะเรื่องราวดีๆเอาไปเที่ยวที่นี่มาเอ้ยมันดีได้มันสวยนะเว้ย ก็ลงให้ใครไปช่วยต่อไอ้วัดนี้ดี ดูพระพุทธรูปสวยก็ลงแล้วก็ไปเที่ยวต่อไม่ใช่ไปเที่ยวมาไอ้นี่แม่งเฮงซวยแม่งสกปรกนะ ไปวัดนี้วัดนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้เจ้าวัดไม่เรื่องจะโพสทำไมโพสเพื่ออะไรเราไม่ได้ตำรวจโลกเราไม่ได้ตำรวจสากลที่เราจะต้องไปรุ่งเรื่องราวตรงนี้ไอ้ถนนตรงนั้นมีปัญหามันไม่ใช่เรื่องของเรา เข้าใจไหม ฮะไอ้กับข้าวถ้าร้านไหนกินอร่อยเราก็บอกไปเลยว่าร้านนี้อร่อยวะแต่ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่ต้องพูดดิมันไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมดีซะอีกไม่อร่อยพวกมึงจะได้มากินของไม่อร่อยเหมือนกูไง เราไม่ต้อง <laughs> ไปคิดว่าโอ้โหเราเป็นคนดีเว้ยเป็นตำรวจโลกไม่ใช่หรอกนะเพราะฉะนั้นใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ กับโลกโซเชียลเดี๋ยวก็จะเป็นแบบ ไอ้คนเนี้ย <laughs> ปีนี้มึงเครียดแน่เลยปีใหม่เขาจะได้รับแต่สิ่งดีมึงโดนเรียกไปตำหนิเรียกไปด่าเรียกไปภาคทัณฑ์เวรกรรมจริงๆนี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมไม่ได้มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผม ซื้อหนังสือผมดีกว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ ก็เป็นเรื่องที่ ควรจะอ่านนะ คือใครรู้จักไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่าจะซื้อไปฝากเขาด้วยนะเล่มละ290รวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมดเลย ในนี้นะซื้อไปแล้วมันมีประโยชน์มากต้องซื้อเลยนะ ต้องซื้อทุกคน คนที่ไม่สายมูก็ต้องซื้อเพื่อไปอ่าน จะได้มีความรู้ นะครับ เงิน290 บาทนะเข้ากองทุนอิสรพลครับดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับติดต่อผมได้3ช่องทางทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็มีพระนางพญาสยามที่ผมต้องการจะแนะนำผมทุ่มทุนสร้างเหมือนกันนะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพากับผมร่วมกันสร้าง ปลุกเสกวาระแรกที่วัดราชบูรณะวาระ2ที่ วัดนางพญาวาระ3ที่วัดราชมณฑปนะครับ ให้เช่า290 บาทเช่นกันเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับผมมีสินค้าเยอะแยะมากมายแล้วก็ช่วยซื้อกันด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับและขอท่านมีความสุขเอ้าลืมไป เข้าไปดูในเพจ หนังสือคาถาทำลาพลิกชีวิตด้วยนะครับผมมีเรื่องราวสายมูเตลูอยู่ในนั้นผมทำรายการชื่อว่าไสยศาสตร์นอกตำราครับวันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้